สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยากจะฝากให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ หรือท่านที่กำลังจะมีลูกน้อยนะครับ ผมเชื่อว่าหากเรามีลูกแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะทำประกันสุขภาพให้กับลูกนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ ประกันสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญครับ แต่ว่ามันมีประกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่เคยมองเลยนะครับ แล้วผมมองว่ามันยิ่งกว่าสำคัญอีกครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ มันก็คือประกันชีวิตสำหรับตัวคุณพ่อคุณแม่เองทำไมประกันชีวิตของคุณพ่อคุณแม่ถึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ คุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะคิดว่าโอ้ฉันยังไม่ตายง่ายๆหรอก ฉันยังอยู่อีกนานนะครับ ใช่ครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าหากคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่นะครับ ครอบครัวยังไงก็ยังมีรายได้ ยังเดินต่อไปได้ถูกไหมครับ แต่หากว่ามีเหตุการณ์ใดที่ไม่คาดฝันวันหนึ่งเราออกไปทำงานแล้วอาจจะไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลยเนี่ย อนาคตของลูกเราก็อาจจะสูญหายไปเลยก็ได้ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นการทำประกันชีวิตให้กับตัวคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ผมมองว่าจำเป็นน่าจะเป็นสิ่งแรก ๆ ด้วยซ้ำที่เราเตรียมไว้ เพราะว่าการที่เด็กหนึ่งคนนะครับ กว่าจะเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยในสมัยนี้นะครับ จะต้องมี 1 ล้าน 2 ล้าน บางบ้านอาจจะต้องเตรียมไว้ 5 ล้านหรือ 10 ล้านหรือ 20 ล้าน ถูกไหมครับ ขึ้นอยู่กับว่าลูกเราเรียนที่ไหน โรงเรียนรัฐบาล เอกชนหรืออินเตอร์นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ได้เตรียมเงินตรงนี้ไว้แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่หากว่ายังไม่ได้เตรียมเนี่ยแน่นอนครับว่าเราก็ยังต้องทำงานต่อไป ยังต้องใช้วิธีเก็บเงินเอาไปลงทุนอะไรต่างๆ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่หากว่ามีเหตุฉุกเฉินจริง ๆ แล้ว เรามีเงินฉุกเฉินตรงนั้นสำรองไว้หรือยัง ถ้ายังไม่มีเรามาสร้างกันวันนี้ดีไหมครับ ด้วยการทำประกันชีวิตสำหรับตัวคุณพ่อคุณแม่เองนะครับ ซึ่งของ Tokiomarine เนี่ยก็มีหลายตัวประกันชีวิตหลายแบบนะครับ มีแบบที่เริ่มต้นด้วยวันละไม่กี่บาทนะครับ สร้างเงินล้านได้นะครับ หากคุณพ่อคุณแม่สนใจก็แอดไลน์มาที่ Line @insure3D นะครับ ติดต่อตั้มได้เลยครับอ้อแล้วก็มีประกันชีวิตตอนนี้นะครับแบบ Whole Life อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ดีมากนะครับ ซึ่งสามารถซื้อได้ถึง 30 มิถุนา65 เท่านั้นนะครับ เป็นประกันชีวิตที่ให้ความคุ้มครองสูงและเบี้ยไม่แพงเลยครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อตั้มมานะครับ Line @insure3D ครับ